ในหัวข้อ 2.4 เนี่ยเราจะมาพูดถึงเทคนิคของการ diff เพิ่มเติมกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มมาเนี่ยผมเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะ ก็คือสมมติว่าถ้าเป็นโลกในอุดมคตินะ คนเราพอเป็นแฟนกันปุ๊บก็จะอาจเป็นแฟนกันไป ไม่มีการนอกใจ ไม่มีการแอบมีกิ๊กอะไรนี้ชีวิตก็จะเข้าใจง่ายดีเนาะ แต่ว่าในโลกจริงเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ บางทีอาจจะมีสถานการณ์คลุมเครือ ไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงตอนนี้เราเป็นอะไรกัน หรือบางทีอาจจะมีสถานการณ์แบบว่าปากบอกว่าเลือกเรา แต่ว่าอีกวันหนึ่งก็ไปกับอีกคนอะไรประมาณนี้ก็มีความสัมพันธ์แบบคลุมเครืออะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเหมือนกับว่าในโลกอุดมคตินะ ฟังก์ชันของเราจะเป็นฟังก์ชันประเภทที่ x กับ y จะแยกกันอยู่คนละข้างนะครับ อย่างเช่นสมมติเรามี f(x) เท่ากับ x กำลัง2 y เท่ากับ x กำลัง2เป็นรูปแบบของฟังก์ชันที่เราเคยเห็นที่ผ่านๆมานะ y กับ x จะอยู่คนละข้างกัน แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย y กับ x อาจจะมานัวเนียกันอยู่ก็ได้ อย่างเช่นเราอาจจะมีเป็น xy เท่ากับ x บวก y กำลัง2แบบนี้นะครับ สังเกตว่าตรงเนี้ย x กับ y ก็จะนัวเนียกันอยู่ เราจะรูปให้เป็น y อยู่ฝั่งหนึ่ง x อยู่ฝั่งหนึ่งแบบที่เราเคยเจอมาไม่ได้ ทีนี้แปลว่าฟังก์ชันที่ผ่านมาเนี่ยที่จริงจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือยังเป็น easy mode อยู่นะครับ จะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่นิยามโดยชัดแจ้งนะ จะเป็นฟังก์ชันที่นิยามโดยชัดแจ้งก็คือ y จะอยู่ฝั่งหนึ่ง x จะอยู่ฝั่งหนึ่ง แต่ว่าในโลกจริงเนี่ยเราอาจจะเจอฟังก์ชันที่นิยามโดยปริยายก็ได้ ก็คือว่า x กับ y เนี่ยจะมานัวเนียกันอยู่นะครับ ทีนี้หลักการในการจะ diff ฟังก์ชันที่ x กับ y มานัวเนียกันอยู่เนี่ยขั้นตอนก็คือว่าเราจะเริ่มมาเราจะ diff ทั้งสองข้างนะครับ เราจะ diff ทั้งสองข้างนะ เดี๋ยวผมขอเขียนขั้นตอนตรงนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ก็คือว่าเราจะมอง y เนี่ยเป็นไส้ เราจะมอง y เป็นไส้นะ แล้วก็ diff y ได้ dy dx นะครับ diff y ได้ dy dx ซึ่งตรงเนี้ยในหนึ่งมันก็เป็นของที่เราทำมาอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราจะ diff y เท่ากับ x กำลังสองสิ่งที่เราจะทำนะก็คือว่าเรา diff ทั้งสองข้าง diff y ได้ dy dx เนาะ diff y ได้ dy dx แล้วก็ diff x กำลังสองเนี่ยก็จะได้เป็น 2x ไป ดังนั้นที่จริงแล้วสิ่งที่เราเคยทำอ่ะมันก็คือ2 step ที่เรามีตรงนี้นี่แหละก็คือเรา diff ทั้งสองข้าง diff y ได้เป็น dy dx เนาะแล้วก็ diff x กำลังสองตรงนี้ได้ 2x ไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีขั้นตอนมอง y เป็นไส้ตรงนี้เพิ่มมาเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันอีกทีหนึ่งแล้วก็เราจะมี step 3เดี๋ยวผมขอเขียนตรงนี้ไว้ก่อนนะ step 3ก็คือว่าเราจะจัดรูปเพื่อหา dy dx นะครับจัดรูปเพื่อหา dy dx นะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตรงนี้กันเลย อย่างข้อแรกตรงนี้สังเกตว่าก็จะเป็นฟังก์ชันที่ x กับ y เนี่ยมานัวเนียกันอยู่จะเป็นฟังก์ชันที่นิยามโดยปริยายเนาะดังนั้นในการจะ diff ฟังก์ชันตรงนี้ขั้นตอนแรกก็คือว่าเราจะ diff ทั้งสองข้างของสมการไปนะครับ ทีนี้ในการจะ diff ทั้งสองข้างเราก็จะมา diff ทีละพจน์สังเกตว่าพจน์แรกตรงนี้จะเป็น x กำลัง3 y กำลัง3อยู่คูณกันอยู่ดังนั้น เราก็ต้องมาใช้กฎการคูณก่อนนะครับ ในการจะ diff พจน์แรก x กำลัง3 y กำลัง3ตรงนี้นะ เราก็จะมองเป็นหน้า diff หลังเนาะหน้าก็จะเป็น x กำลัง3นะครับคูณกับ diff ของ y กำลัง3ทีนี้ y กำลัง3เนี่ย diff แล้วได้อะไรเอ่ยเดี๋ยวผมขอมาทดข้างๆตอนนี้ก่อนนะ ก็คือว่า y กำลัง3เนี่ย step ที่ 2 เราจะมอง y เป็นไส้นะครับ ก็คือถ้าผมมี x กำลัง3นะผมเขียนนี้ก่อน x กำลัง3เนี่ย diff ก็จะได้เป็น 3x กำลัง2อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ x เนี่ยสิมันเป็น y ดังนั้นเมื่อไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น y อะไรสักอย่างอยู่เนี่ยเราต้องมาใช้กฎลูกโซ่ เราจะมอง y เป็นไส้นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่2นะ เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เป็น y อะไรสักอย่างอยู่ เราจะมอง y เป็นไส้ แล้ว diff y ตรงนี้ก็จะมี dy by dx มา ดังนั้น ถ้าเรามีไส้ยกกำลัง3เนี่ย diff แล้ว เราก็จะได้เป็น 3 คูณกับไส้ยกกำลัง2ครับ3คูณกับไส้ยกกำลัง2นะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น 3 คูณกับ y ยกกำลัง2ไปขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินดีกว่า ตรงนี้ diff แล้วก็จะได้เป็น 3 คูณกับ y ยกกำลัง2นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็นคือการ diff ตัวนอกอย่าให้ไส้เละเนาะ แต่ว่าในการจะใช้กฎลูกโซ่ เราจะต้อง diff ตัวนอกอย่าให้ไส้เละ แล้วเราต้องคูณด้วย diff ไส้อีกทีหนึ่ง ซึ่ง diff ไส้ diff ของ y เนี่ยจะได้เป็น dy dx ตรงนี้ไป ดังนั้น y กำลัง3เนี่ย diff แล้วก็เลยจะได้เป็นตัวนี้มานะครับ เราจะได้ว่าหน้า diff หลังนะ เมื่อกี้นี่เพิ่งผ่านไป step เดียวนะ จะเป็น x กำลัง3แล้วก็คูณกับ 3y กำลัง2แล้วก็ dy dx เนาะ dy dx แบบนี้อ่ะนี่คือหน้า diff หลังแล้วก็จะบวกกับหลัง diff หน้า ตัวหลังคือ y กำลัง3นะครับ แล้วก็ diff หน้า diff x กำลัง3เนี่ยจะได้เป็น 3x กำลัง2เฉยๆแบบนี้ไป สังเกตว่าตรงนี้ถ้าเราเจอ y เนี่ยเราจะมอง y เป็นไส้แล้วก็ diff y ได้ dy dx แต่ถ้าเราเจอ x เนี่ยเรา diff ไปแล้วก็ diff ธรรมดาอย่างที่เราเคยชินนะครับอ่ะตัวถัดมาตรงนี้เราก็จะมีเป็น x คูณกับ cos y ตรงนี้เราก็ต้องทำแบบเดิมก็คือจะใช้กฎการคูณเนาะ x เราจะมีเป็น x คูณกับ cos y เนาะก็จะเป็นหน้า diff หลัง ตรงนี้ก็จะเป็น x เฉยๆ คูณกับ diff ของ cos y ทีนี้ในการจะ diff cos y ผมขอภาพตรงนี้นิดนึงเหมือนเดิมนะ เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราเจอ y ในฟังก์ชันอะไรสักอย่างเป็น y กำลัง3เป็น cos y ตรงนี้เราก็ต้องมาใช้หลักการข้อ 2 ตรงนี้ก็คือว่าเราจะมอง y เป็นไส้ แล้วก็ใช้กฎลูกโซ่นะครับ diff ของ cos จะได้เป็นลบ sin เนาะดังนั้นตรงนี้เราก็จะ diff ตัวนอกอย่าให้ไส้เละไส้ของเราก็จะเป็น y แต่อย่าลืมว่าเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เรา diff พจน์ที่มี y เนี่ยเราจะต้องคูณกับ dy by dx มาด้วย ซึ่งตรงนี้ก็จะเหมือนกับว่าการที่เรา diff ตัวนอกอย่าให้ไส้เละแล้วเราก็ต้องคูณด้วย diff ไส้ซึ่ง diff ไส้เนี่ยก็จะเป็น diff ของ y ซึ่งก็เป็น dy by dx แบบนี้ไปครับจากนั้นก็จะเป็นหน้า diff หลัง ซึ่ง diff หลังเนี่ยก็จะได้ก้อนนี้มา ก็จะเป็นลบ sin y แล้วก็คูณกับ dy dx เนาะหน้า diff หลังแล้วก็จะบวกกับหลัง diff หน้า ซึ่งหลัง diff หน้าเดี๋ยวผมขอขยับตรงนี้ไปก่อนนะ หลัง diff หน้าเนี่ยก็จะได้เป็น cos y cos y นะครับ แล้วก็คูณกับ diff ของ x ซึ่ง diff ของ x เนี่ยมันก็จะมีค่าเป็น 1 ไปเนาะ x เฉยๆก็จะได้1เดี๋ยวพื้นที่จะเริ่มน้อยเดี๋ยวผมขยับตรงนี้โผล่มาทางซ้ายด้วย อ่ะโอเค ตรงนี้จะต้องเท่ากับ diff ของ 7 แต่ 7 เนี่ยเป็นค่าคงที่อยู่โดดๆไม่มีตัวแปรอะไรคูณอยู่นะครับ ดังนั้น 7 ตรงนี้ diff แล้วก็จะกลายเป็น 0 ไปอ่ะนี่ก็จะเสร็จขั้นตอนที่ 2 นะครับ เมื่อกี้เรา diff ทั้งสองข้างไปแล้ว มอง y เป็นไส้ diff y ได้ dy dx ไปแล้ว แต่ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามมาเนี่ยก็คือเราอยากจะรู้ว่า dy dx ได้เป็นเท่าไหร่ dy dx จะเป็นตัวสีม่วงตรงนี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะก็คือว่าเราจะจัดรูปเพื่อที่จะหาว่า dy by dx ก้อนสีม่วงตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็เลยจะเอาพจน์ที่มี dy by dx เนี่ยรวมไว้ฝั่งหนึ่งแยกไว้ฝั่งหนึ่งนะ แล้วพจน์ที่ไม่มี dy by dx เนี่ยเราจะเอาไปกองกันให้หมดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พจน์ที่มี dy by dx นะเราจะมีก้อนเดี๋ยวผมใช้เป็นสีม่วงแล้วกัน จะมีก้อนสีม่วงก้อนที่ 1 ตรงนี้ แล้วก็ก้อนสีม่วงก้อนที่ 2 ตรงนี้ ดังนั้นถ้าผมจะเขียนต่อมานะ เดี๋ยวผมใช้สีม่วงเขียนต่อแล้วกันจะเป็น x กำลัง3คูณ 3y กำลัง2 dy dx นะ แล้วก็อันนี้ลบ x คูณกับ sin y ครับ แล้วก็ dy dx เนาะ ตรงนี้จะต้องเท่ากับเราย้ายอีก 2 ตัวที่เหลือเนี่ยมาไว้อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะได้เป็นลบ y กำลัง3แล้วก็คูณกับ 3x กำลัง2เนาะแล้วก็จะเป็นลบด้วย cos y แบบนี้ไปนะครับ สังเกตว่าทางซ้ายมือตรงนี้เราสามารถดึงตัวร่วมก็คือ dy by dx ออกมาได้นะครับ เราจะได้ว่า dy by dx นะ คูณกับก้อนนี้ก็คือจะเป็น x กำลัง3คูณ 3y กำลัง2นะ แล้วก็ลบด้วย x sin y จะออกมาเท่ากับก้อนทางขวามือก็คือจะเป็นลบของ y กำลัง3คูณ 3y กำลัง2แล้วก็ cos y แบบนี้ไปนะครับ ดังนั้นในการจะหาสิ่งที่เราต้องการก็คือ dy by dx เนี่ยเราก็จะย้ายข้ามวงเล็บตรงนี้มาหารอีกฝั่งหนึ่งได้เลย ตรงนี้เนี่ยก็ได้ไหนผมลากมาไว้อีกฝั่งหนึ่งเลยแล้วกัน รืดย้ายข้างมาหารอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะ เราก็เลยจะได้ว่าคำตอบของข้อนี้สิ่งที่ต้องการ dy by dx เนี่ยก็จะเป็นก้อนสีม่วงตรงนี้ไปครับมาดูข้อถัดมาข้อ b ตรงนี้ต่อนะ ตรงนี้เราก็ทำแบบเดิมได้เลยนะครับ ก็คือว่าเราจะ diff ทั้งสองข้างขั้นตอนแรกเราจะ diff ทั้งสองข้างนะพจน์แรกตรงนี้ y กำลัง5 diff y กำลัง5ตรงนี้เราก็ต้องมาใช้กฎลูกโซ่เหมือนเดิมเนาะเรามองเป็นไส้ยกกำลัง5 diff ของไส้กำลัง5เราก็จะ diff ตัวนอกอย่าให้ไส้เละได้เป็น5คูณกับไส้ยกกำลัง4นะครับ5คูณกับไส้ซึ่งก็คือ4เนาะอันนี้คือการ diff ตัวนอกอย่าให้ไส้เละแต่เราต้องคูณกับ diff ไส้ด้วยซึ่ง diff ของ y เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เรา diff y เนี่ยเราจะมี dy by dx โผล่มาด้วย ได้เป็นพจน์แรกตรงนี้มานะ ส่วนพจน์ที่ 2 ตรงนี้ x กำลัง2 y กำลัง3เนี่ยเราต้องใช้กฎการคูณแล้วตรงนี้มี 2 ตัวคูณกัน ดังนั้นตรงนี้ diff แล้วก็จะได้เป็นหน้า diff หลังนะครับ x กำลัง2คูณกับ diff ของ y กำลัง3เนี่ยเดี๋ยวผมแอบโกงเอาหยิบตรงที่เราเคยทำมาแล้วจากข้อย่อยที่แล้วเนี่ยมาใช้แล้วกัน diff ของ y กำลัง3ก็จะได้เป็น 3y กำลัง2 dy dx แล้วก็เมื่อกี้เรายังไม่จบนะ ตรงนี้เป็นหน้า diff หลัง เราก็ต้องบวกกับหลัง diff หน้า ซึ่งหลัง diff หน้าเนี่ยก็จะเป็น y กำลัง3นะครับ แล้วก็ diff x กำลัง2เนี่ยจะเป็น 2x ไป เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเจอ x เนี่ยเราก็สามารถ diff เฉยๆได้เลยนะ ตรงนี้จะต้องเท่ากับพจน์ถัดมา2เป็นค่าคงที่ที่อยู่โดดๆ ดังนั้น 2 ตรงนี้ diff แล้วก็จะกลายเป็น0ไปบวกด้วย diff ของ x กำลัง 2y ตรงนี้เป็น 2 ตัวคูณกันอยู่ ดังนั้นเราก็ต้องใช้กฎลูกโซ่ ไม่ใช่ติดกฎการคูณเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นหน้า diff หลัง x กำลัง2คูณกับ diff ของตัวหลัง ซึ่งก็คือ diff ของ y เนี่ยก็จะได้เป็น dy by dx เฉยๆตรงนี้นะ dy by dx แล้วก็บวกด้วยหลัง diff หน้า ซึ่งก็คือจะเป็น y นะครับ คูณกับ diff ของตัวหน้า ซึ่งก็จะเป็น x กำลัง2ไม่ใช่ติด diff ของตัวหน้าได้เป็น 2x แบบนี้ไป อ่ะโอเคได้ว่านี่เสร็จขั้นตอนที่2นะครับ เรา diff ทั้งสองข้างมาแล้ว มอง y เป็นไส้แล้วก็ diff y ได้ dy by dx มาแล้ว ทีนี้เราก็มาลองดูแต่ละพจน์ที่เรามีตรงนี้นะ เราดูก่อนว่ามีพจน์ไหนบ้างที่มี dy by dx อยู่เราเอามากองไว้ฝั่งเดียวกันนะครับ แล้วอันที่ไม่มี dy by dx เนี่ยเราก็เอาไปกองไว้รวมกันอีกฝั่งหนึ่ง ลองสังเกตว่าเดี๋ยวเราจะเอาก้อนสีม่วงตรงนี้พจน์สีม่วงรวมกันมาไว้ฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมรวมมาไว้ทางซ้ายมือแล้วกันนะ เราก็จะมีเป็น 5y กำลัง4 dy dx แล้วก็บวกด้วย x กำลัง2คูณกับ 3y กำลัง2 dy dx แล้วก็ลบด้วย x กำลัง2 dy dx นะครับ เราย้ายข้างตรงนี้มาเราก็ได้เปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบเนาะ แล้วก็ส่วนทางขวามือเนี่ยเราจะมี y คูณกับ 2x อยู่ แล้วก็เราย้ายข้าง y กำลัง3 2x ตรงนี้มาลบ ก็จะได้เป็นแบบนี้ไปครับ โอเค ดังนั้นตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมต่อได้เลย ก็คือว่าเราจะดึงตัวร่วม dy by dx ออกมา แล้วก็ย้ายข้างพจน์ที่เหลือเนี่ยมาหารดังนั้นเดี๋ยวผมทำต่อข้างๆตรงนี้นะ พอเราดึง dy by dx ออกมาเนี่ยเราก็จะมีเป็น dy by dx นะ พอเราดึง dy by dx ออกมาเราก็จะเหลือเป็น 5y กำลัง4นะครับ แล้วก็บวกกับ x กำลัง2คูณกับ 3y กำลัง2นะ แล้วก็ลบด้วย x กำลัง2แบบนี้ไปครับ ทั้งหมดตรงนี้จะต้องเท่ากับ y คูณกับ 2x แล้วก็ลบด้วย y กำลัง3คูณกับ 2x เนาะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือ dy dx ดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะสามารถย้ายข้างก้อนวงเล็บตรงนี้มาหาอีกฝั่งหนึ่งได้เลยตรงนี้ย้ายมาหาอีกฝั่งหนึ่ง เราก็เลยจะได้ว่า dy by dx เนี่ยก็จะเป็นก้อนนี้ไปนี่เอง ขยับมาประกบกันพอดีแบบนี้ไปแล้วกัน อ่ะโอเคมาดูข้อ 4 ตรงนี้กันต่อ ข้อ 4 ตรงนี้เริ่มมาเราก็ทำขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะ diff ทั้งสองข้างไปนะ ซึ่งเริ่มมาทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็น sec ของ xy ตรงนี้อยู่ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำนะก็คือว่าเราก็จะมอง xy เนี่ยเป็นไส้ไป เราจะ diff ตัวนอกอย่าให้ไส้เละนะครับ แต่ทีนี้ diff sec เนี่ยจะได้เป็น sec คูณ tan นะตรงนี้ก็เลยจะออกมาเป็น sec ของไส้คูณกับ tan ของไส้นะครับ sec ของไส้คูณกับ tan ของไส้เนาะ ซึ่งไส้ของเราก็จะเป็น x y นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการของการใช้กฎลูกโซ่นะ เราจะ diff ตัวนอกอย่าให้ไส้เละแต่อย่าลืมว่าหลังจากนั้นเราต้องคูณด้วย diff ไส้ด้วย ซึ่ง diff ไส้ของเราเนี่ยจะเป็น diff ของ x คูณ y นะครับ ในการจะหา diff ของ x คูณ y เราก็ต้องมาใช้กฎการคูณอีกรอบหนึ่ง ซึ่งในการจะ diff x คูณ y นะ เราก็จะมองเป็นหน้า diff หลัง ซึ่งก็คือ x คูณกับ diff ของ y ซึ่ง diff y เนี่ยก็จะได้ dy by dx นะ บวกด้วยหลัง diff หน้า ตัวหลังคือ y เฉยๆ คูณกับ diff หน้า diff ของ x ก็จะเป็น 1 ไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ diff ก้อนทางซ้ายมือนะ ก็คือว่าเราใช้กฎลูกโซ่มอง x y เป็นไส้ไปก่อนได้เป็น diff ตัวนอกอย่าให้ไส้เละได้เป็นก้อนนี้มาคูณด้วย diff ไส้ซึ่ง diff ของ x y เนี่ยเราต้องมาใช้กฎการคูณอีกรอบหนึ่งได้เป็นตัวนี้มา ตรงนี้จะต้องเท่ากับ diff ของทางขวามือเราจะ diff ทั้งสองทางเนาะทีนี้ diff ของทางขวามือตรงนี้มันเป็นเศษส่วนอยู่ เราก็เลยจะต้องมาใช้กฎการหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นล่าง diff บนเนาะล่าง diff บนก็จะเป็น1บวก x กำลัง2คูณกับ diff ของ y diff ของ y ก็จะได้เป็น dy dx แบบนี้ไป ลบด้วยบน diff ล่างบน diff ล่างนี่ก็จะเป็น y แล้วก็คูณกับ diff ของตัวล่างก็จะได้เป็น diff ของ1เนี่ยจะเป็น0เนาะ diff ของ x กำลัง2จะได้เป็น 2x แบบนี้ไปครับ ทั้งหมดตรงนี้หารด้วยตัวล่างยกกำลัง2ก็จะเป็น1บวก x ยกกำลัง2 1บวก x ไปนะ1บวก x ยกกำลัง2แล้วก็ยกกำลัง2ที1แบบนี้ไปครับ ทีนี้สุดท้ายแล้วอ่ะเราอยากจะได้พจน์เราอยากจะรู้ว่า dy by dx ตรงนี้มีค่าเป็นอะไร ซึ่งสังเกตว่าทางซ้ายมือตรงนี้เราจะต้องกระจายคูณกระจายเข้ามานิดนึงแล้วก็เราต้องย้ายข้าง1บวก x กำลัง2แล้วก็ยกกำลัง2เนี่ยไปคูณกับอีกฝั่งหนึ่งด้วยดังนั้นข้อนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาจัดรูปค่อนข้างยุ่งนิดหนึ่งนะครับ ทางซ้ายมือนะเริ่มมาเดี๋ยวผมจะกระจาย sec x y tan x y เข้าไปในวงเล็บตรงนี้ก่อนดังนั้นเราก็จะมีเป็น sec x y นะ sec x y คูณกับ tan x y นะครับแล้วก็คูณกับตัวนี้ก็คือจะเป็น x แล้วก็ dy by dx นะ บวกด้วย sec x y tan x y เหมือนเดิม sec x y แล้วก็ tan x y นะครับ แล้วก็จะคูณกับถ้าเราคูณกระจายเข้ามาเนี่ยคูณตัวหน้าก็จะเป็น x dy dx ตรงนี้เนาะถ้าคูณตัวหลังเนี่ยก็จะเป็น y เฉยๆไป ตรงนี้จะต้องเท่ากับก้อนทางขวามือซึ่งก้อนทางขวามือเนี่ยเราจะมีเป็น1บวก x กำลัง2แล้วก็ dy dx นะครับแล้วก็ลบด้วย y คูณกับ 2x อย่างนี้เนาะซึ่งตรงนี้มันจะหารด้วย1บวก x ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2อยู่ดังนั้นเดี๋ยวผมจะย้ายข้าง1บวก x กำลัง2แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2ตัวนี้ไปคูณกับอีกฝั่งหนึ่งละกันดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวตัวเลขพจน์มันก็จะยุ่งๆนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอคูณเข้าไปอย่างนี้แล้วกัน ขยับมานิดหนึ่งเคลียร์พื้นที่อ่ะโอเคเราย้ายไปคูณกับพจน์ข้างหน้าก็จะได้เป็น1บวก x กำลัง2แล้วก็กำลัง2แบบนี้นะครับแล้วก็คูณกับพจน์ข้างหลังด้วยก็จะมี1บวก x กำลัง2แล้วก็กำลัง2เนี่ยโผล่มาอีกที่หนึ่ง ตรงนี้1บวก x กำลัง2แล้วก็กำลัง2อ่ะโอเค ทีนี้เมื่อกี้เราจะหาอะไรนะเราจะหาก้อนสีม่วงก็คือ dy by dx นะครับดังนั้นเราก็จะย้ายพจน์ที่มี dy by dx เนี่ยมาอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วก็ย้ายพจน์ที่ไม่มี dy by dx เนี่ยไปกองด้วยกันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผม เขียนมาอีกบรรทัดหนึ่งมาก็ได้เราก็จะมีเป็นเดี๋ยวผมขอลอกตรงนี้มาก่อนนะเราจะมีเป็น sec xy นะครับ แล้วก็ tan xy นะ tan xy แล้วก็คูณกับ x นะครับแล้วก็คูณกับ1บวก x กำลัง2แล้วก็กำลัง2นะแล้วก็จะมี dy dx อยู่นะครับอันนี้ผมแค่สลับที่เอา dy by dx เนี่ยดึงมาไว้ข้างหลังเนาะตึ๊กๆที่เหลือยังเหมือนเดิมอยู่นะเราย้ายข้างตรงนี้มาลบออกจากอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลบด้วย1บวก x ยกกำลัง2แล้วก็ dy dx นะครับ ตรงนี้จะต้องเท่ากับเราย้ายข้างก้อนยาวๆตรงนี้มาลบออกจากอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็นลบ y คูณกับ 2x นะแล้วก็จะลบด้วย sec xy นะครับ sec xy แล้วก็ tan xy ตรงนี้จะคูณกับ y แป๊บนึงนะเมื่อกี้ คูณกับ y โอเคตรงนี้เพื่อการงงเดี๋ยวผมใส่วงเล็บอย่างนี้ดีกว่า เป็น sec xy แล้วก็ tan xy แล้วก็คูณ y แบบนี้เนาะตรงนี้เป็น sec xy y อ่ะเราก็จะมีเป็น sec xy แล้วก็ tan xy ตรงนี้นะแล้วก็จะคูณกับ y ตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็จะมีเป็น1บวก x กำลัง2แล้วก็ยกกำลัง2มาแบบนี้ โอเค ดังนั้นผมก็เลยจะได้ว่าก้อนทางซ้ายมือตรงนี้ผมสามารถดึงตัวร่วมก็คือ dy by dx ออกมาได้แล้วก็ย้ายข้างก้อนที่เหลือเนี่ยมาหาอีกออกจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับตอนนี้ไหนๆก็ไหนๆผมเขียนแบบประหยัดแรงเลยแล้วกันนะเราจะได้ว่าพอดึงตัวร่วมมาเสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นก้อนใหญ่ๆตรงนี้มาแล้วพอเราย้ายข้างมาหาเนี่ยก็เลยจะได้ของที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้ไป หรือ ก็ขอขยับนิดหนึ่ง อ่ะโอเคตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อย่อยสุดท้ายตรงนี้ไปนะครับ